มีด Opinel ค่ะ มีดจากฝรั่งเศส มีดที่เหมาะสมกับ การนำไปแคมปิ้งด้วย เพราะว่ามีดอันนี้นะคะ มีน้ำหนักเบาใช้ง่าย คม แล้วก็ระบบล็อกแข็งแรงค่ะ เป็นระบบวงแหวน นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วหน้าตาก็ไม่คุกคามค่ะ เหมาะ
หน้าตาคนใช้หรือว่าหน้าตามีด
หน้าตามีดค่ะ <laughs> ไม่คุกคามค่ะ แต่ว่าถ้าใครเข้ามานี่จ้วงได้เลยค่ะ
โอ้โหย
ทำครัวก็ดีค่ะ คมมาก
ไหนขอดูไม่มีดหน่อยสิเป็นยังไง
แล้วก็ นี่ค่ะ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งสแตนเลสแล้วก็คาร์บอนด้วย
แล้วอันไหนดีกว่ากัน
ส่วนตัวชอบใช้สแตนเลสค่ะ <laughs> เพราะว่าใช้แล้วไม่ค่อยใช้จริงค่ะ ไม่ค่อยรักษาก็เดี๋ยวจะสนิมขึ้นใช้ตัวนี้ดีกว่าค่ะ
แล้วถ้ามันเป็นอะไรไม้เหรอครับ
มันเป็นไม้ค่ะ ไม้ก็มีให้เลือกอยู่หลายไม้เหมือนกัน ก็มีไม้โอ๊กไม้บีดไม้เยอะเลยค่ะ ต้องไปดูเอง
แล้วที่ชอบใช้เพราะอะไรมั่งเดี๋ยวลองสรุปสั้นๆ
ชอบใช้เหรอคะ มันพกง่ายค่ะ น้ำหนักเบา เดินป่านี่พกไว้กับตัวได้เลยค่ะ ถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินเราหยิบได้ง่าย ใช้ได้ง่าย แล้วก็ ทำกับข้าวนี่ดีค่ะ คม <laughs> กับข้าวอร่อยไม่รู้แต่ว่ามีดดีค่ะ